สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยครับ นานแล้วครับคุณผู้ชมครับที่ผมไม่ได้รีวิวรถที่เป็นระดับตำนานครับคุณผู้ชม วันนี้มีโอกาสครับเอาตำนานที่ยังมีชีวิตครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้พิจารณานะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดนั้น อย่าลืมครับกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมรถสวยๆจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วครับผมขออนุญาตแนะนำครับสำหรับเจ้าคันนี้ นี่คือ Toyota Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Cygnus แอล เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ครับ ซึ่งคันนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถ ในตำนานที่ยังมีชีวิตครับคุณผู้ชมครับ คันนี้นะครับ เป็นรถในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้านับปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็เท่าไหร่ละ ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสอง จะ ยี่สิบสาม ปีเข้าให้ แต่นะครับรถ ยี่สิบสาม ปีคุณผู้ชม ความสวยความเดิม นะครับ ผมต้องบอกว่านี่คือรถที่เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆนะครับ คือสีนี่โอ้ สวยเดิม นะครับ ทุกอย่างตรงเนี้ยสวยเดิมนะฮะสวยเดิมยังไง รถบางคันนะถ้าเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า คุณผู้ชมรถ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าสติ๊กเกอร์ด้านข้างเนี่ยหายไปแล้ว แต่คันนี้คุณผู้ชม สติ๊กเกอร์ครับยังอยู่ นะ แล้ว อันเนี้ยนะต้องบอกเลยว่า นี่คือ สุดยอดเป็น limited จริงๆสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น limited นะให้ชมความสวยรอบๆคันกันก่อนนะครับกับ Toyota Land Cruiser นะครับตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ซึ่งตัวเนี้ยเป็น limited นะครับ ทำในโฉมของ Lexus นะครับคันนี้นะฮะคุณผู้ชม ถ้าดูจากด้านหน้าด้วยไฟหน้าที่ดุดันแล้วเขาเป็นระดับตำนานรวมไปถึงฉายาของเขาที่บอกว่าเป็น King of Off-Road นะครับ ระดับรถ Off-Road ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่หารถ ไม่ว่าจะเป็นสายสะสมนะครับหรือสายที่เป็นเล่น Off-Road ผมว่าคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นอ่ะดูด้านหน้าด้านข้างแล้วมาดูด้านหลังครับคุณผู้ชมนี่ Lexus นะครับ วี เอ็กซ์ Limited นะครับ แอล เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ นะสำหรับคันนี้ด้านหลังเนี่ยนะเจ้าของเดิมแต่งมาในรูปแบบของ Lexus เลย นะครับ ล้อถอดเก็บนะโอเคนะครับแล้วนะครับรอบๆคันนะคุณผู้ชม นี่คือสีเดิมของเขานะครับอ่ะความเดิมมาดูตรงนี้ นี่ฮะ บอกเลยว่านี่คือของเดิมนะ อันนี้คือของเดิมนะคุณผู้ชมนะกระจกทุกบานครับเป็นของเดิมนะครับดูรอบๆคันดูความสวยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะว่านี่คือรถที่สวยมากเจ้าของเดิมดูแลดีมากอ๋อผมลืมบอกมีซันรูฟด้วย รุ่นนี้มีซันรูฟนะครับ นี่ แล้วระบบอะไรทุกอย่างนะครับสวยมาก มา พอมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับแน่นอนว่าการที่เขาเป็นรถออฟโรดคุณผู้ชม ให้ดูตรงนี้ก่อน อือหือ ยาง บี เอฟ นะครับสี่เส้นจัดให้นะครับทั้งสี่เส้นเป็นยางใหม่นะ แม็ก ของเดิมนะครับคุณผู้ชมครับแม็กเป็นของเดิมนะครับยางจัดให้พร้อมลุยนะครับทั้งสี่เส้นทีนี้มาดูเครื่องยนต์ นะครับ มาดูเครื่องยนต์ว่าตัวเนี้ยเครื่องยนต์ วี แปด เนี่ยนะฮะหลายๆคนพอเห็นเครื่องยนต์แล้วโอ้โห วี แปด นี่มันจะแบบซดขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อึ๊บ นี่ ถามว่า วี แปด ซดขนาดไหน ก็พอสมควรครับคุณผู้ชมแต่ สำหรับคนที่ ชอบเล่นรถรุ่นนี้นะครับหรือว่าชอบออฟโรด ปกติธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเครื่องยนต์เขาอาจจะใหญ่หน่อย นะฮะเครื่องยนต์ สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับซึ่งตรงเนี้ย บอกเลยว่า ความแรงก็ไม่ธรรมดา เครื่องยนต์ สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับสำหรับคันนี้นะฮะโอ้โหเอาแบบจุกๆกันเลยนะความสวยอย่างที่ผมจะบอกอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมว่านี่คือรถที่เขารักษาดีมาก ฝากระโปรงเดิมนะ นี่คือฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วด้านข้างครับคุณผู้ชมมาดูด้านข้าง ดูสิ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีริ้วรอยของประแจไปแตะไปต้องเขาเลย นะครับนี่คือความสวยเดิมนะครับแล้วนี่คานหน้าเดิมๆครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากเห็นไหมฮะ เลเบลยังอยู่เลย นะ นี่ มามาดูฝั่งนี้บ้าง นะครับ ช่วงล่างนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้เครื่องยนต์สวยช่วงล่างแน่น นะครับเจ้าของเดิมดูแลดี นะ แล้วคันนี้ ราคานะครับ น่าสะสมมากสำหรับสายออฟโรดนะครับราคาน่ารักน่าสะสมสำหรับสายออฟโรดครับดูภายนอกดูเครื่องยนต์เสร็จแล้ว อย่าพลาดที่จะดูข้างในครับเพราะคันนี้ผมการันตีว่า สวยจริงทุกมุม สวยจริงทุกจุดครับ ของเดิมจัดให้เต็มที่มาก อ่ะ มาดูครับ ข้างในครับ สวยเวอร์ นี่ฮะ ข้างในสวยเวอร์เวอร์ครับ เบาะยังใหม่เลยนะครับ นี่เบาะใหม่มากนะ นี่เป็นเบาะแบบ two-tone นะ เบาะหนังแบบ two-tone นะครับ ปรับไฟฟ้าด้วย อ่า นะครับ แล้วตรงนี้คุณผู้ชม เบาะนะฮะ สามารถ memory ได้ นี่ memory ได้ สองจุดนะ โอเค แล้วมาดูตรงนี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง รถใช้งานน้อยนะ นะครับ สองแสนสามหมื่น กิโลอ่ะ นี่รถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ นะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ สองแสนสามหมื่น กิโลถือว่าใช้น้อย แล้วออปชั่นต่างๆ คุณผู้ชม นะครับ ออปชั่นต่างๆ นี่ครบนะครับ สมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับคันนี้ ออปชั่นเต็มๆนะครับ เรื่องของเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เป็น โฟร์ wheel อย่างที่บอกไปว่าเป็น King of Off-road นะครับ มี High Control นะครับ นี่ เวลาเราจะไปลุยนะครับ เราก็ยกให้สูงขึ้นนะครับ เวลาที่เราขับทางเรียบเราก็กดลงนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ ระบบต่างๆนะ อันนี้ยังใช้การได้ดี มาฟังเสียงกันหน่อยไหม ฟังเสียงกันหน่อยเนาะนะครับอึ๊บโอ้ เบาะนั่งสบายมากอะคุณผู้ชม คือมันเป็นเบาะขนาดใหญ่ แล้วต้องบอกเลยว่า นี่คือ จึ้งเดียวฮะ สุดยอด อ่ะ มาดูของเดิมครับ นี่เบาะ เบาะใช้ดีๆนะเฟิบเห็นไหมฮะ นี่ใช้งานได้สบายนะครับ มี Cruise Control นะครับ ข้างในนะ แอร์ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปรับ High Low นะ จอเนี่ย ของเดิมนะเนี่ย ของเดิมโรงงานนะ โตโยต้านะ นะครับ โอ้โห สวยขนาดไหนแล้วดูดูสิ อันนี้คือของเดิมนะ ดูสิฮะว่าสุดยอดขนาดไหน อ่ะ เปิดหน่อยนิดนึง นี่ เห็นไหมฮะ ธรรมดาที่ไหนนะครับสำหรับคันเนี้ย ผมว่าราคาที่ผมจะบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ผมยังนำเสนอไม่จบนะ อันนี้ให้ให้ใจเต้นไว้ก่อน ให้ให้ตาโตไว้ก่อนนะ ให้ให้หัวใจฟูไว้ก่อน อ่า ภายในสวยงามนะครับ คือข้างหน้าก็สวย ไปดูข้างหลังกันหน่อยฮะ คุณผู้ชมครับ โอ้โห ฟึบ เป็นยังไงข้างหลัง สวยมาก เบาะข้างหลังนี่แบบว่าใหม่มากนะครับคืออย่าว่าแต่เบาะข้างหลังเลยเบาะข้างหน้าข้างหลังใหม่มากอ้อผมลืมบอกไป คันนี้ความพิเศษของเขาคือมีตู้เย็นด้วยนะ เวลาขับรถทางไกลครับคุณผู้ชม นี่ แช่น้ำเย็นๆเลย นะครับมี cool box นะครับใหญ่ๆนะแช่ได้หลายขวดเลย นะครับตรงเนี้ยเวลาเดินทางไกลเราก็หายน้ำเนาะ อืม นี่ฮะ cool box นะครับจัดให้โอ้โหสะดวกสบายครับ จะขับในเมืองก็เท่นะครับหรือว่าจะไปขับลุยก็หล่อนะครับอ่ะบอกไว้ก่อนอีกอันนึงนะ เบาะคันนี้นะครับ ปกติมันจะมีเจ็ดที่นั่งแหละเป็นเบาะสามแถว แต่คันนี้นะเจ้าของเดิมคือ ถอดเบาะแถวสามออกนะครับคุณผู้ชมครับแต่ ถอดออกก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันจุได้เยอะมากเวลาที่เราขนสัมภาระหรือสำหรับสายแคมปิ้งนะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับสายแคมปิ้งนี่คือขึ้นไปนอนได้สบายๆนะ นะครับขึ้นไปนอนได้สบายๆนะครับอาจจะกางเต็นท์นะครับหรือว่า เอ่อ แบบว่าไปแบบชิลๆริมเขื่อนกับเพื่อนๆหรือว่าพาครอบครัวไปแคมปิ้งอย่างเงี้ย นะครับนี่คือวางสัมภาระได้เยอะมากแล้วก็นั่งชิลๆบนหลังรถได้เลย นะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย คันนี้นะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ นำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับได้พิจารณาเป็นเจ้าของครับในราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ Toyota Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Cygnus ตัว Limited นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า รถสวยเดิมทั้งภายนอกทั้งภายในเครื่องยนต์เงียบมาก มาฟังเสียงเครื่องยนต์เร็ว รถปี เก้าเก้า ครับแต่เครื่องยนต์โอ้โหแน่นมากนะฮะเงียบมากคุณผู้ชม เห็นไหมครับถ้ารถไม่สวยรถไม่ดี สภาพนี้ไม่ได้ครับที่สำคัญราคาถูกมาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้โทรเข้ามาครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนจะ inbox มาก็ได้หรือว่าจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมครับพนักงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์รอให้บริการคุณผู้ชมอยู่ครับนี่คือรถสวยน่าใช้น่าสะสมอีกหนึ่งคันครับสำหรับ Toyota Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Cygnus สี่เจ็ดศูนย์ คันนี้ ฝากไว้ให้คุณผู้ชมพิจารณาครับกับที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ